ครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมาสอนนะครับวิธีทำคลอดนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับ เริ่มแรกเลยเนี่ยที่เราแยกแม่ปูมาเนาะการใส่น้ำในกระมังนะครับ ผมก็คือเราจะใส่ฝั่งลึก อันนี้ก็คือจะเป็นฝั่งลึกนะครับ ผมเอียงกระมังนิดนึง อันนี้ก็คือจะเป็นฝั่งตื้นสำหรับปูที่เขายังไม่พร้อมจะทำคลอดนะครับเขาจะมาอยู่ด้านบนนี้นะครับผมถ้าสังเกตดูนะครับ ปูที่พร้อมจะทำคลอดแล้วเขาจะลงอยู่ในน้ำนี่ตัวนี้ นี่เราก็จะมาดู อ่าตัวนี้ครับผม นี่อ่าแล้วเราก็จะ นำเขาไปทำคลอดนะครับ นี่ครับผมใส่น้ำให้พอท่วมตัวปูนะครับ การทำคลอดอ่ะเดี๋ยวจับแป๊บนึง อืมนี่นะครับผม จับปูมาแบบนี้เลยนะครับ บางตัวท้องเขาจะเปิดให้แต่บางตัวท้องก็จะไม่เปิดนะครับผม การจับง่ายๆครับจับทำคลอดง้างนิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวของ้างนิดนึงครับ แล้วก็ใช้นิ้วนี่ครับวิธีจับทำคลอดนะครับผม อย่างนี้แล้วเราก็สลัดในน้ำเลย ครับเห็นไหมครับเห็นลูกปูไหมครับ นี่ครับผม ใช้ใช้นิ้วเราจับนะครับ แล้วก็นิ้วกลางเอ่อนิ้วนางเนี่ย จับตรงด้านท้องเขาไว้อย่าจับแรงมากนะครับ แล้วก็สลัดเลย ครับผม นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกปูเขาจะจับตัวเป็นปั้นๆอยู่นะครับผมเราก็จะหาพวก สาหร่ายหรือว่าไอ้ ผักมาใส่ก็ได้ครับ อ่านี่นะครับผมเขาจะได้แยกตัวกันออก ใส่เข้าไปเลย ก็เทคนิคการใส่น้ำของลูกปูก็เหมือนกันนะครับ ก็คือจะเอียงกันบางนิดนึงนะครับ นี่ <coughs> เดี๋ยวกัน เอียงเยอะเกิน อ่านี่นะครับผมเอียงกันระวังนิดนึง ครับฝั่งหนึ่งก็จะลึกฝั่งหนึ่งก็จะตื้นนะครับ อ่านี่นะครับผมแล้ว ปล่อยไว้ประมาณสักวันหนึ่งนะครับผมเราก็จะมาให้อาหารตัวนี้อ่า นะครับ เป็นอาหาร ของทางฟาร์มเรานะครับผมเป็นสูตรสำหรับ แม่ปูและลูกปูแรกเกิดนะครับผมอ่า ครับเราให้ตัวนี้ให้แค่ นิดเดียวพอครับ ต้องได้เลย นะครับให้ประมาณนี้ ก็คือหยิบมือเดียวหรือครึ่งช้อนที่ผมแถมไปให้นะครับผม จะเป็นอาหารตัวนี้อาหารสำหรับ ลูกปูแรกเกิดนะครับ พออ่าเรา พักฟื้นไว้อย่างนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับสำหรับใครที่มีบ่ออนุบาลนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู นี่พอได้สักเราทำคลอดเสร็จก็ลงบ่ออนุบาลเลยก็ได้ หรือบางคนก็จะพักไว้สักวันสองวันเอามาลงบ่ออนุบาล นะครับผม ถ้าพื้นที่ยิ่งกว้างครับ ลูกปูยิ่งเอ่อลูกปูเนี่ยยิ่งโตไวนะครับผม อันนี้เป็นบ่อที่ผมเพิ่งลงประมาณสองวันสามวันนะครับ ก็จะมีลูกปูอยู่ในนี้ นะครับผมแต่มันจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เดี๋ยวผมปิดน้ำ ไหนขอดูลูกปูหน่อยครับ ไปทางไหนกันหมดแล้ว นี่ครับจะอยู่ตามนี้ อืม ครับผมลูกปูเล็ก โอเค